ตี 2กว่าเนี่ยนะ
แล้วทีนี้ไอ้น้องมันช่วยผมไปครับ
จริงก็รถคันนี้แหละมันจะเป็นรถคันอื่นที่ไหนอ่ะเองก็ใช้รถคันนี้มาตลอด
ไม่ใช่คันนี้ครับ
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่คันนี้พูดดีๆจริงครับพี่
เฮ้ยนี่แหละคันนี้แหละคันไหน
ไม่ใช่คันนี้ครับลองไปดูกล้องดีๆครับพี่
คันไหน
คันนึงครับ
ไป
เอางั้นเดี๋ยวพาไปเอาแล้วก็ไอ้น็อตอยู่ไหนใครรู้จักจุดไอ้น็อตอยู่
ขอกาแฟซอยที่โฮมครับ
สวัสดี
เราอยู่นี่
เคยติดต่อใคร ได้มา โอเค ทางเฟซ กี่รอบแล้ว ติดต่อกี่รอบแล้ว
อันนี้รอบที่สอง
รอบที่สองรอบแรกอ่ะเอาจากไหนมา
เนี่ย
รอบแรก ผมไอ้นี่ครับ มันอยู่ตรงต้นไม้
หาพุทธนะ เอาถูกไหม
แต่ตรงสวนนู้นผมเจออยู่ตรงต้นไม้
จี๊ดเลยนะ
เจออยู่ตรงไหน
อยู่ข้างนอก
ข้างนอก
ใช่
มันอยู่ข้างนอกได้ไงเขา
ผมว่าไม่ทราบ
เนี่ยคงไปเอาเขาบอกอยู่ข้างนอกผมไม่
นี่จะไปขายเท่าไหร่นะ 13,000
แล้วนี่มันอยู่ข้างนอกป่ะ
อ๋อจับคน
มันอยู่ไงอ่ะ
พี่นกหนูแขวนอยู่ข้างนอกมาเป็นปีๆแล้ว
ชี้เอาดีๆชี้ดีแล้วมองเข้า พี่
ไม่รับเลย
ตอนเที่ยงก่อนตอนเที่ยงก่อนเขาเริ่ม
เอางั้นวางไว้ก่อนงั้นวางไว้ก่อนผมมีเวลากับคุณทั้งวันนะวันเนี้ย
ตอนก่อเหตุเราไปกี่คน
อะไรครับ
ไปกี่คน
สามครับ
สามคน
ครับ
แล้วเราเป็นคนไปยกกรง
ใช่ครับผมอยู่กับเพื่อน
เราดูมานานยังนกสองตัวเนี้ย
ไอ้น็อตเป็นคนดูมา
อ๋อก็ไปกันสามคน
ใช่ครับ วันนั้นผมกำลังจะออกไปซื้อของครับ
ก็เลยไปเขาด้วย
ผมไปครับ
เขาชวน
ใช่ครับผมก็ยืมรถแฟนผมผมก็ไม่คิดว่ามีอะไรครับ ใช่ครับ
แล้วทำไมเราไปที่เป็นคนไปเอาไปเอากรงมา
ก็มันบอกให้ผมช่วยหิ้วครับผมก็ช่วยยกมา
เอามาแล้วเอาไปไหน
ยังไงก็ต้องเอาไปแสดงต่อหน้า
เอาไปบ้านพี่ครับ
ขายที่ไหน
พฤกษา14ครับ
ฮะ
พฤกษา14ครับ
พฤกษา14
ใช่ครับ
ไปขายได้เฟซ
ใช่ครับเพื่อนผมเป็นคนติดต่อครับ
ขายเท่าไหร่
น่าจะหมื่นกว่าครับ
หมื่นกว่านี่ได้ไปเอากลับคืนมา
อะไรครับ
เอาไปกลับคืนมาเลยมีขายไปยัง
เพื่อนผมติดต่อขายไปแล้ว
อ๋อติดต่อขายแต่ยังไม่ได้ไปส่ง
ใช่นี่ครับเขามันบอกว่าให้เอาออกมาส่งครับที่พีที
ดูจับก่อน
ใช่ครับ
ไปขายเท่าไหร่นะ
น่าจะหมื่นกว่าเลยครับ
หมื่นกว่า ทำมากี่หนแล้วเนี่ย
สองครับ
สองหนแล้ว หนที่แล้วนกอะไร
อะไรครับ
หนที่แล้วนกอะไร
คนที่แล้วไปเจอหมามันครับ
อ๋อแต่นกอะไรไม่รู้
ใช่ครับ
วันนั้นขายไปเท่าไหร่ ครั้งก่อน
มันขายไปครับ
ขายไปแล้ว แต่ทำมาแล้วสองหน
เชิญผู้ปกครองมาด้วย